สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทำน้ำยากำจัดแมลงจากใบยาสูบกันนะครับ เราเตรียมใบยาสูบขึ้นมานะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปนะครับ เราจะหมักทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ หลังจากที่หมักทิ้งไว้ 1 คืนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้สีน้ำใบยาสูบเหมือนชาแบบนี้นะครับ กรองนะครับ เอาแต่น้ำนะ เสร็จแล้วผมก็จะเทบรรจุลงขวดไว้นะครับ จะได้เก็บไว้ใช้นะครับ ทีนี้สัดส่วนในการใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำใบยาสูบ 2 ส่วน น้ำเปล่า 30 ส่วนนะครับ แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อให้เป็นสารตึงผิวนะครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปฉีดพ่นนะครับ ตัวแคคตัสหรือว่าต้นไม้ของเรานะครับ ที่ต้องการจะกำจัดแมลงนะครับ เท่านี้ครับ วิธีการทำง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะครับ